สวัสดีค่ะ นี่คือ Hardy Podcast โดยสถาบันวิจัยและพัฒนาพื้นที่สูงองค์การมหาชนค่ะ
H R D I Hardy Podcast.
พูดถึงภาวะการในช่วงนี้นะคะ ข้าวยากหมากแพง อาจจะเกิดจากภัยสงคราม ผลที่ตามมาก็คือปุ๋ยแพง ไม่เพียงแค่นี้ วันนี้ค่ะกับการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ โลกร้อนขึ้น อย่างไรก็ตามคิดถึงพื้นที่ประเทศไทย แผ่นดินทอง ไปที่ไหน ไม่ว่าจะเป็นพืชพันธุ์ธัญญาหารและข้าว ยังอุดมสมบูรณ์ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นปฏิเสธไม่ได้ว่าผลกระทบจากการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศนั้น ส่งผลอย่างมากทำให้ผลผลิตเปลี่ยนแปลงไป ค่ะวันนี้ชีวิตเราขาดไม่ได้ โดยเฉพาะเรื่องของการรับประทานข้าวไม่เพียงทานข้าวแล้ว อารมณ์ดีนะคะ ค่ะวันนี้ในเรื่องของข้าวเป็นสิ่งจำเป็น เป็นสิ่งที่เราจะได้ทราบข้อมูลนะคะว่า แม้กระทั่งบนพื้นที่สูงเนี่ยค่ะ ก็ยังมีข้าวที่มีคุณค่าอย่างไร หากว่ามีงานวิจัยเข้าไปเสริม ก็เชื่อว่าปัญหาข้าวยากหมากแพงจากภาวะภัยแล้งต่างๆนั้น ก็ไม่น่าเป็นอุปสรรค วันนี้ค่ะ มาพูดคุยกันนะคะ ในเรื่องของงานวิจัยข้าวของสวพส ว่าจะช่วยแก้ปัญหาภัยแล้งให้ชุมชนพื้นที่สูงได้อย่างไร พบกับอาจารย์จันจิรารุ่งเจริญ นักวิจัยสถาบันวิจัยและพัฒนาพื้นที่สูงองค์การมหาชน อาจารย์คะ หากว่าจะพูดถึงบนพื้นที่สูงเนี่ยค่ะ มีความแตกต่างไหมคะ ทั้งรสชาติรูปลักษณะของข้าวในแต่ละพื้นที่ แต่ละกลุ่มพี่น้องชาติพันธุ์ที่ปลูกกันนะคะ
ถ้าพูดถึงว่าข้าวบนพื้นที่สูงเนี่ย ถ้าพูดสั้นๆนะคะ ก็คือเขาเรียกว่าข้าวดอยเนาะ ทุกคนคิดว่าข้าวดอยเนี่ย อืม มันจะแตกต่างจากข้าวข้างล่างไหม ถามว่าแตกต่างเนี่ย ลักษณะแตกต่าง แค่ชื่อก็แตกต่างแล้วค่ะเพราะว่าบนดอยเนี่ยเขาจะปลูกข้าวปีละครั้งเองนะคะ
อืม
ไม่ปลูกหลายครั้งนะคะแล้วก็
อืมค่ะ
ปลูกเนี่ยเพื่อบริโภคทั้งปีเลย ฉันต้องมีข้าวไว้กินทั้งปีอะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็ข้าวเนี่ยก็จะมีความแตกต่างกันไป มีความหลากหลายของพันธุ์เยอะมากตามกลุ่มชาติพันธุ์เลย
อืม
เอาง่ายๆเลยค่ะ เช่น ชาติพันธุ์กะเหรี่ยงเงี้ยค่ะ เขาจะปลูกข้าวทุกปีนะคะ คือเป็นวิถีและความเชื่อของเขา ว่ายังไงอ่ะ
ค่ะ
ฉันก็ต้องปลูกข้าวทุกปีเพื่อกิน แต่บางชนเผ่าอาจจะไม่ปลูก ปลูกพืชอย่างอื่น แล้วไปซื้อข้าวกินก็มีค่ะ พูดง่ายๆพันธุ์ข้าวนะคะ เช่น สมมติว่าชนเผ่ากะเหรี่ยงเนี่ย เขาจะเรียกข้าวว่าบืออ่า
อืม
ชื่อ ชื่อจะต่างนะ เช่น บืออาจะ บือวาเจาะ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
ชนเผ่า อ่า ม้ง เขาก็จะเรียกแบบเบ้ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ อ่า อันนี้คือคำว่าข้าวของเขา ถ้าอาขาเนี่ย
อืม
เขาก็จะเรียก อ่า ว่าแชร์ อ่า อย่างเงี้ยค่ะ เป็นภาษาท้องถิ่นของเขา ซึ่งแต่ละชนเผ่าจะเรียกแตกต่างกันไปค่ะ
ค่ะ นี่ก็ทำให้มองเห็นนะคะว่าแม้กระทั่งข้าวก็ยังแสดงอัตลักษณ์ของแต่ละพื้นที่สรุปรวมเราเรียกง่ายๆว่าเป็นข้าวดอยนะคะ ข้าวดอยนะคะเท่าที่อาจารย์ได้สัมผัสมีความผูกพันกับวิถีชีวิตของคนบนดอยมากเลย้ใช่ไหมคะ
โอ ค่อนข้างเยอะเลยค่ะ <chuckles>
ค่ะ ก็นับว่าเป็นสิ่งที่จำเป็นอย่างที่อาจารย์เล่าให้ฟังปลูกกันทานกันทั้งปีนะคะ
ใช่ค่ะ
ค่ะแล้วปกติแล้วแต่ละสายพันธุ์บนดอยอะค่ะก็จะมีความแตกต่างในการปลูกหรือเปล่าคะ
ถามว่าแตกต่างกันไหม แตกต่างนะคะ แตกต่างจากพื้นราบแน่นอน เพราะว่าบนดอยอ่ะมีการปลูกทั้งข้าวไร่ที่จะปลูกในสภาพพื้นที่ลาดชัน แล้วก็ข้าวนา อ่ะ เราจะเห็นเป็นนาขั้นบันไดสวยๆบนดอยนั่นแหละค่ะ เขาเรียกว่าข้าวนาเนาะ การปลูกก็จะปลูกแตกต่างกัน
อืม
แล้วข้าวไร่เนี่ยเขาจะปลูกก่อน ช่วงเนี้ย ช่วงฝนที่จะเริ่มมาแล้วค่ะ ประมาณเมษาพฤษภาเนี่ย ชาวบ้านเขาก็จะเริ่มกระทุ้งหลุมหยอดเมล็ดข้าวแห้งเพื่อรอฝน ฝนมาเมื่อไหร่ข้าวก็จะงอกเอง
อืม อืม
แต่พอเข้านาปุ๊บประมาณมิถุนากรกฎาฝนเริ่มมาเยอะเขาถึงจะปักดำเข้านาอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
แล้วมีความเชื่อมาอีกนะคะว่าบางชุมชนหรือว่าบางชนเผ่าเนี่ยเขาจะไม่เอาพันธุ์ข้าวไร่ไปปลูกในสภาพนา ไม่เอาพันธุ์ข้าวนาไปปลูกในสภาพไร่
อืม
นั่นคือวิถีความเชื่อของเขานะคะ
อืมค่ะในความเชื่อที่คิดว่าสร้างวิถีให้มีความเคารพต่อการทานข้าวการปลูกข้าวมีประเพณีอะไรไหมคะ
มีมี มี มีเยอะเลยนะคะเหมือนเราอะค่ะ
ค่ะ
เราเป็นนักวิจัยก็จริงนะคะ เวลาจะเข้าไปทำงานใน ในพื้นที่เนี่ย เราก็ต้องมองซ้ายมองขวาเหมือนกันนะคะ ไม่ใช่ว่าฉันจะเอาวิชาการเข้าไปอย่างเดียวเงี้ย
อืม
เราก็ต้องดูวิถีชีวิตประเพณีของชุมชนด้วย
อืม
เพราะว่าเราทำงานวิจัยเนี่ย เราทำกับพันธุ์ข้าวดอยหมดเลย เราไม่ได้เอาพันธุ์ข้าวข้างล่างขึ้นไปให้เกษตรกรปลูก
อื ม
ก่อนที่จะเริ่มปลูกเนี่ย เขาก็จะมีพิธีการที่จะทำ เหมือนเขาเรียกว่าแรกนาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ต้องดูว่าเขาจะทำพิธีกันเมื่อไหร่ช่วงที่ข้าวใกล้จะก่อนเก็บเกี่ยวก็เอาก็ทำพิธีอีกก่อนที่จะเก็บเกี่ยว
อืม อืม
พอเกี่ยวเสร็จไม่ใช่ว่าจะกินได้เลยนะคะ ต้องมีประเพณีทำกินข้าวใหม่ด้วยนะคะ ของแต่ละชนเผ่าต่างกันอีก
อืม
ถึงเราจะกินข้าวใหม่ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ ค่ะก็คงจะเห็นถึงความประณีตข้าวคือชีวิตก็ว่าได้นะคะไม่ว่าจะเป็นความเชื่อหรือในความจริงแล้วเชื่อว่าสารอาหารแล้วก็ประโยชน์จากข้าวดอยมีพอสมควรเลยทีเดียวเพราะว่าวิถีชีวิตข้างบนต้องทำงานโดยเฉพาะอย่างยิ่งอยู่พื้นที่บนที่สูงก็ต้องแข็งแรงด้วยคุณค่าสารอาหารมีอะไรบ้างคะ
ถามว่าข้าวดอยเนี่ย ส่วนใหญ่แล้วทุกคนก็บอกว่ากินข้าวก็ได้พวกพลังงานเนาะ แต่คนบนดอยเนี่ยถามว่าการเข้าถึงทางด้านอาหารของเขาเนี่ยก็จะน้อยกว่าคนข้างล่าง
อืม
ดังนั้นข้าวจึงเป็นพืชอาหารหลักและเป็นพืชที่จะให้พลังงานหรือว่าให้คุณค่าทางอาหารให้เขาสามารถที่จะดำรงชีวิตอยู่ได้อย่างเงี้ยค่ะ แต่จากที่เราเข้าไปศึกษาวิจัยนะ เพราะว่าข้าวดอยเนี่ยมีความหลากหลายมากเลย ตอนนี้ทางสวพสเราเองเนี่ยโครงการวิจัยก็ได้รวบรวมไว้ประมาณสี่ร้อยกว่าพัน มีทั้งข้าวนาข้าวไร่อย่างเงี้ยค่ะ ข้าวที่เป็นกลุ่มข้าวเม็ดสั้นอ้วน อ่ะ ยาวเรียว เม็ดยาวใหญ่ สีแดง สีดำ เราได้รวบรวมไว้ เช่นกรณีที่เป็นพันธุ์ข้าวที่มีสีม่วงดำอะไรเงี้ย ก็จะมีสารแอนโทไซยานินค่อนข้างเยอะ ซึ่งสารตัวเนี้ยจะเป็นสารที่พวกต้านอนุมูลอิสระหรือต้านมะเร็งนะคะ
อืม
ข้าวบางพันธุ์เนี่ยมีสารแกมมาออริซานอลสูง แกมมาออริซานอลคืออะไร ก็คือไขมันดี ร่างกายรับเข้าไปปุ๊บเนี่ย ก็จะมีผลต่อการไปบล็อกพวกไตรกลีเซอไรด์หรือว่าไปบล็อกไขมันที่ไม่ดีสำหรับร่างกายได้เนี่ยแหละค่ะ ถามว่ากินข้าวเนี่ยก็มีวิตามินอีกนะคะ ไม่ใช่ว่ามีแค่พลังงานแป้งอย่างเดียว มีวิตามิน มีทางด้านของพวกแคลเซียมธาตุเหล็กอะไรด้วยอย่างเงี้ยค่ะ
หากว่าอาจารย์การไม่บอกก็ไม่ทราบเลยนะคะว่า โอ้โห มีสารอะไรต่อมีอะไรเยอะมาก นี่คือความแตกต่างจากข้าว ข้าวขาวที่เราทานกันทุกวันนี้หรือเปล่าคะ
คือการกินข้าวเนี่ยมันขึ้นอยู่กับคนชอบเนาะ บางคนเขาชอบข้าวที่แบบเหนียวหนึบอะไรอย่างเงี้ย
อืม ค่ะ
บางคนชอบข้าวที่นิ่มมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ข้าวดอยเนี่ยจะมีหลากหลายมากเลย บาง บางทีบางคนมาถามว่า อุ๊ย ข้าวเม็ดสั้นนี่ข้าวญี่ปุ่นไหม บอกไม่ใช่
อืม
มันคือข้าวดอย
อืม
ทุกคนกลัวว่าข้าวดอยเนี่ยจะแข็ง แต่จากงานวิจัยที่เราวิเคราะห์พวกอะไมโลสนั่นคือความนิ่มของข้าวมาเนี่ย ก็อยู่กลุ่มเดียวกับข้าวหอมมะลินะคะ และที่สำคัญอย่างหนึ่งนะคะเราอย่ากลัวข้าวดอย เพราะอะไร ข้าวดอยคือข้าวที่เกษตรกรบนดอยเนี่ย เขาคัดเลือกมาแล้ว รุ่นต่อรุ่นเลยว่าพันธุ์เนี้ยดี
อืม
กินอร่อย เขาถึงบริโภคมาจนถึงทุกวันนี้ แสดงว่าเขาคัดสรรมาด้วยธรรมชาติ แล้วก็รุ่นต่อรุ่นมาแล้ว ถึงว่ามีให้เรากิน แล้วเราได้มีโอกาสได้ชิมได้ลองเนี่ย ก็จะเป็นสิ่งที่เราอาจจะประทับใจกับข้าวดอยก็ได้ บางคนกลัวนะคะ ข้าวดอยว่าแข็ง
อืม
ที่จริงไม่เลยค่ะ
ค่ะ ค่ะ ด้วยองค์ความรู้ภูมิปัญญาของชาวบ้านในการปลูกข้าวที่มีสารอาหารดีๆมาจนถึงทุกวันนี้ แต่ก็เชื่อว่านะคะ โลกเปลี่ยนแปลงไป ดังนั้นในส่วนของคุณภาพในปริมาณต่างๆนั้นอาจจะไม่คงที่ทางสวพสเองได้นำองค์ความรู้จากงานวิจัยมาส่งเสริมให้เกษตรกรบนพื้นที่สูงอย่างไรบ้างคะอาจารย์คะ
ถ้าพูดถึงว่าบนพื้นที่สูงตอนนี้นะคะ เกี่ยวกับเรื่องข้าว แล้วก็จากสภาวะอากาศที่เปลี่ยนแปลงไปเนี่ย เปลี่ยนแปลงหลายด้านเลยค่ะ ทั้งด้านของเศรษฐกิจสังคมสิ่งแวดล้อมเนี่ยเปลี่ยนหมดเลย ชาวบ้านเนี่ยเริ่มที่จะมีการเขาเรียกว่าต้องการรายได้เหมือนกันอะไรเงี้ยเพื่อยังชีพเนาะ
อืม
เมื่อก่อนปลูกข้าวเพื่อกิน แต่เดี๋ยวนี้ข้าวอย่างเดียวจะไม่พอละ อาจจะมีพืชอย่างอื่นเนี่ยค่ะเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยอะไรเงี้ยค่ะ ดังนั้นงานวิจัยข้าวของเราที่เราได้ทำเข้าไปเนี่ยเราจะทำกับเกษตรกรซะเป็นส่วนใหญ่เลย พูดง่ายๆคือแปลงเกษตรกรคือแปลงวิจัยของเราเลย เราจะไม่มีงานแปลงวิจัยเป็นของตัวเอง
อืม
เราจะมีการทดลองผิดทดลองถูกนำความรู้วิชาการมาผนวกกับภูมิปัญญาหรือวิถีชีวิตของชาวบ้าน มีการแลกเปลี่ยนองค์ความรู้กันตลอด จึงทำให้ผลงานวิจัยของเราเนี่ยเป็นที่ยอมรับของเกษตรกร เกษตรกรเองเนี่ยก็จะเอ้ยมันเปลี่ยนแปลงจริงๆแล้วมันดีขึ้นนะ เขาจะยอมรับอย่างง่ายมากเลยค่ะสำหรับผลงานวิจัยนะคะ
อืม
แล้วก็กอบกับเรื่องของภัยแล้งในปัจจุบันเนี่ยบ่งบอกเลยว่าข้าวคือสิ่งที่สำคัญที่สุดของชุมชนบนดอย เขาบอกว่าเขาโดนกักตัวไปไหนไม่ได้ ชุมชนปิด
อืม
เขายังมีข้าวอยู่ในยุ้งฉาง เขาไม่กลัว
อืม
เขาบอกว่าเขายังอยู่รอดได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
แต่ถ้าเราไปคงข้างล่าง อ้าววันนี้ห้างก็ปิด ข้าวก็ไม่มีกิน เราก็ต้องกินอย่างอื่นไปก่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะสำหรับพันธุ์ข้าวที่เราปลูกกับเกษตรกรนะคะ
อืม
ส่วนใหญ่แล้วเราเป็นพันธุ์ท้องถิ่นหรือพันธุ์ข้าวดอยอยู่แล้ว งานวิจัยของเราก็พยายามที่จะศึกษาเรียนรู้กับเกษตรกรไปด้วยว่าพันธุ์ข้าวพันธุ์ไหนอ่ะที่ค่อนข้างทนแล้งหรือใช้น้ำน้อย เพราะอะไรรู้ไหมคะ เดี๋ยวนี้ฝนก็มาไม่ค่อยตรงตามฤดูกาล บางช่วงก็ทิ้งช่วง ยิ่งเข้าไร่นะคะ จะบ่งบอกเลยว่าถ้าเขาขาดฝนช่วงไหนเนี่ยผลผลิตเขาจะลดลง บางพันธุ์แห้งตาย แต่ถ้ามีพันธุ์ที่เหลือรอดล่ะ นั่นแหละ
อืม
เราจึงศึกษาวิจัยที่จะหาพันธุ์นั้นออกมา เพื่อเป็นทางเลือกเกษตรกรปลูกเพื่อที่จะได้มีผลผลิตไว้เพียงพอต่อการบริโภค ซึ่งผลงานวิจัยตอนนี้เราก็ได้มีก็คือเป็นข้าวพันธุ์เล่าถูหยา ซึ่งปัจจุบันน่ะเกษตรกรชอบ บอกว่าอร่อยด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็มีจำหน่ายด้วยนะคะ
อืมค่ะ
ที่มูลนิธิโครงการหลวงก็มีจำหน่ายแล้วค่ะ
อ๋อค่ะ ค่ะ ชื่อพันธุ์เล่าทรูหยานะคะ
เล่าทูหยาใช่ค่ะ
อันนี้เป็นของพี่น้องกลุ่ม
อันนี้เป็นกลุ่มของไทยใหญ่ค่ะ
อืม ค่ะ มีเสน่ห์ยังไงคะอาจารย์คะ
เล่าทูหยาเนี่ยถามว่าความนิ่มเนี่ยนิ่มนะคะ อร่อย แล้วก็เป็นพันธุ์ที่เมล็ดค่อนข้างยาวใหญ่นิดนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
มีปริมาณสารแกมมาออริซานอลค่อนข้างสูงด้วยค่ะ
อืม สารนี้มีผลต่อสุขภาพ
ไขมันดีค่ะต่อร่างกายค่ะ
อ๋อค่ะ ค่ะ
และจำหน่ายได้ดีนะคะ ถามว่าข้าวดอยเนี่ยอาจจะเป็นข้าวที่เขาเรียกว่า limited ก็ได้นะคะ มีจำกัด
อืม ค่ะ
เพราะว่าเขาไม่ใช่ว่าจะปลูกเป็นล่ำเป็นสันเพื่อขายนะคะ
ค่ะ
เหลือจากการบริโภคเมื่อไหร่เขาถึงจะจำหน่ายให้เราเมื่อนั้นค่ะ
อ๋อค่ะ เมื่อสักครู่ได้พูดถึงเรื่องของการศึกษาพันธุ์ที่ทนต่อภัยแล้งใช้น้ำน้อย ระหว่างที่เราคุยกันถึงการปลูกข้าวไร่กับข้าวนาบนพื้นที่สูง
ค่ะค่ะ
ค่ะ ตรงนี้เมื่อมีภัยแล้งตัวไหนมีความแตกต่างที่จะทนมากกว่ากัน การปลูกทั้งสองลักษณะนี้มีความแตกต่างไหมคะ
อ่าถามว่าแตกต่างไหมแตกต่างอยู่แล้วค่ะข้าวไร่เนี่ยเขาอาศัยน้ำฝนอย่างเดียวเลยมันเป็นพื้นที่ลาดชันเนาะแต่ข้าวนาของเราเนี่ยก็ปลูกปีละครั้งเหมือนกันแต่ก็อาศัยน้ำฝนนะคะแต่ข้าวนาเนี่ยเขาจะเป็นกระทงนา
อืม อ๋อ
น้ำก็สามารถที่ไปกักขังในในแปลงนาได้อย่างเงี้ยค่ะแต่เราก็มีงานวิจัยนะคะผนวกกับภูมิปัญญาของชาวบ้านชาวบ้านบอกว่าเนี่ยต้องขังน้ำในนาเพื่อกำจัดวัชพืชหรือควบคุมวัชพืชบอกว่าถูกต้องค่ะทำได้แต่การที่คุณขังน้ำในนาตลอดเวลาผลกระทบกับเกิดขึ้นเกษตรกร อาจารย์ข้าวอ่ะ มันเหลืองหมดเลย เพราะอะไรรู้คะ
อืม
โรคและแมลงระบาดค่ะ
ค่ะ
โดยเฉพาะโรคที่ไปกับน้ำอะค่ะ เพราะว่าแปลงข้างบนเป็น แปลงข้างล่างก็ต้องเป็นเหมือนกัน
อืม
เราจึงมีองค์ความรู้ไปให้เกษตรกรเขาเรียกว่าปลูกข้าวแบบนาน้ำน้อย หรือนาแห้งสลับเปียกนะคะ แต่เราเป็นเขตน้ำฝนนะคะ
อืมค่ะ
ซึ่งนาแห้งสลับเปียกเนี่ยส่วนใหญ่เขาทำในนาพื้นล่าง
อ้อ
นาที่เป็นชลประทาน
ค่ะ
แต่บนดอยของเราเราให้เกษตรกรทำปรากฏว่าทำได้เราประหยัดน้ำไปถึง สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งเราเคยทำงานวิจัยร่วมกับกรมชลประทานและมหาวิทยาลัยมหิดล เรามีการวัดค่ามีเทนอะไรต่างๆด้วย แล้วก็เกษตรกรอ่ะ ตอนแรกอ่ะเขาก็ยังกล้าๆกลัวๆนะคะ ที่จะยอมรับกับองค์ความรู้นี้
ค่ะ
พอเขาเห็นว่า อุ๊ย เอาน้ำออกแปลงนาเนี่ย มันช่วยได้จริงๆ หนึ่ง ข้าวก็โตดี แตกกอดีด้วย แล้วข้าวก็สร้างรากใหม่ขึ้นมานะคะ ซึ่งรากใหม่ตรงนั้นทำให้ข้าวอ่ะสามารถที่จะหาอาหารได้ดีขึ้น แตกกอดีมาก พอแตกกอดีลำต้นขนาดใหญ่ รวงก็จะขนาดใหญ่ตาม คือรวงก็คือจำนวนเมล็ดต่อรวงเนี่ยก็จะเยอะขึ้น ทำให้เกษตรกรน่ะเห็นว่าโอ้ มันได้จริงๆนะ เกษตรกรก็เริ่มปรับเปลี่ยนพฤติกรรมหรือแล้วปรับเปลี่ยนวิธีการ มาปลูกข้าวแบบนาน้ำน้อยเยอะขึ้น ซึ่งถามว่าน้ำบนดอยหน้าฝนเนี่ยเยอะมากเลยนะคะแต่เราอ่ะประหยัดเพื่ออะไร
อ๋อค่ะ
น้ำตรงนั้นอ่ะ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ อ่ะ คุณไม่จำเป็นต้องมาขังน้ำในนาเลย
ค่ะ
คุณสามารถที่จะผ่านน้ำอ่ะไปอยู่ในบ่อกักเก็บขนาดเล็กของคุณได้
อื
เพราะว่าเดี๋ยวนี้เราก็มีบางพื้นที่เนี่ยเขามีบ่อขนาดเล็ก
ม
ไว้กักเก็บน้ำเพื่อใช้ในหน้าแล้งได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
ซึ่งไม่จำเป็นจะต้องขังในนาตลอดเวลา และยิ่งนาของเรานะคะ หลังจากฤดูทำนาเนี่ย ถ้าคุณมีพืชผักหรือว่าพืชอะไรที่อายุสั้น สามารถปลูกฤดูหลังนาได้ คุณสามารถผันน้ำตรงนั้นมาใช้กับพืชผักหลังนาของคุณได้อีก
อื
ค่ะ
ม ค่ะ และนี่ก็คือภารกิจของสวพสที่ทางเจ้าหน้าที่งานวิจัยได้ลงพื้นที่แล้วก็ได้ช่วยเหลือชาวบ้านอย่างเป็นรูปธรรม ค่ะในสิ่งที่เราเข้าไปช่วยแล้ว แค่ผู้ฟังก็ยังรู้สึกชื่นชม ชาวบ้านล่ะคะ เขามีผลสะท้อนในความรู้สึกและการตอบรับสู่การเปลี่ยนแปลงปรับพื้นที่ทำนาน้ำน้อยหรือเปล่าคะ
ถามว่าเกษตรกรน่ะปรับเปลี่ยนเยอะไหม ปรับเปลี่ยนเยอะนะคะ เนื่องจากว่าเกษตรกรบอกว่า เมื่อก่อนน่ะเราก็ไม่คิดว่าทำจะทำได้อย่างนี้ แต่ปัจจุบันเขาลองแล้วเขาก็เห็นจริงๆ เขาทำว่ามันทำได้ และตัวอย่างเช่นเลยนะคะ เกษตรกรบางพื้นที่เนี่ยเมื่อก่อนเนี่ยเขาปลูกข้าวอยู่ห้าไร่ เขาบอกว่าห้าไร่เนี่ยพอกินทั้งครอบครัวและกินทั้งปีด้วย แต่ปัจจุบันถ้าเราองค์ความรู้ทางวิชาการนะคะ เข้าไปเสริมให้เกษตรกร ปรากฏว่าเขาปลูกข้าวแค่สองไร่ เขาก็มีข้าวพอกินทั้งปี และพื้นที่อีกสามไร่ล่ะ เกษตรกรทำอะไร เกษตรกรสามารถที่จะจัดสรรพื้นที่เหล่านั้นอ่ะ หนึ่ง ไปปลูกพืชสร้างรายได้ สอง ไปขุดบ่อเลี้ยงปลา หรือว่าปลูกพืชอย่างอื่น เป็นพืชที่สามารถหาเงินได้ค่ะ โดยที่พื้นที่ห้าไร่ยังอยู่ที่เดิม ข้าวก็พอกิน รายได้ก็มี โดยไม่ต้องไปที่ไปขยายพื้นที่ทางการเกษตรเลยที่สำคัญคือไม่บุกรุกป่าด้วย ซึ่งตรงนี้แหละค่ะ
อืม
เราพยายามที่จะให้เกษตรกรใช้พื้นที่ให้เกิดประโยชน์มากที่สุด เหมือนคอนเซปต์ที่ผอ.เคยให้ว่าใช้พื้นที่น้อยแต่ได้ ผลผลิตหรือรายได้เพิ่มขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ค่ะ อาจารย์พอจะยกตัวอย่างกลุ่มชุมชนหรือเกษตรกรตัวอย่างที่ได้นำงานวิจัยไปใช้และนับว่านี่คือสิ่งที่เราก้าวไปสู่ความสำเร็จในการทำงานของสวพสกับพี่น้องบนดอยค่ะ
ถ้าถามว่ายกตัวอย่างเกษตรกรเนาะเราก็เห็นชัดก็คือเหมือนหมู่บ้านป่าแปะแม่เสลียงค่ะนั่นคือเป็นแหล่งแรกของธนาคารข้าวของประเทศไทยเลยนะคะ
อืม
เมื่อก่อนพระองค์อ่ะทรงให้เงินน่ะมาจัดตั้งที่นั่นเป็นธนาคารข้าวให้ชุมชนมีข้าวพอกินแต่ปัจจุบันเนี่ยเกษตรกรอ่ะนำองค์ความรู้ของเราไปปลูกข้าวพันธุ์เฮาะเลอทินพันธุ์พื้นเมืองเขานะคะแล้วปรากฏว่าผลผลิตข้าวพอกินละเกษตรกรเนี่ยค่ะสามารถที่จะมีทั้งรายได้มีทั้งข้าวพอกินแล้วก็สามารถที่จะเพิ่มผลผลิตข้าวให้เพียงพอได้และที่สำคัญคือประหยัดเมล็ดพันธุ์ในการที่จะปลูกข้าวลงตั้ง ห้าสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ประหยัดน้ำด้วยเกษตรกรบอกว่าโอ้รู้งี้นะปลูกอย่างนี้มาตั้งนานละเพราะว่าตอนแรกทั้งชุมชนนะคะเราเป็นนำร่องแค่
อืม อืม อืม
สองสาม รายยกคนยังกล้ากลัวๆที่จะทำกับเรา
ค่ะ
หลังจากนั้นมาเรื่องข้าวเนี่ยเป็นเรื่องที่เราไม่ต้องไปป่าวประกาศเลยชาวบ้านเขาจะเรียนรู้ปากต่อปากกันเองเพราะมันเป็นสิ่งที่เขาผูกพันกับเขาอยู่แล้วปรากฏว่าตอนนี้หมู่บ้านป่าแปะแม่เสลียงเนี่ยจากที่เขานำองค์ความรู้เราไปใช้เนี่ยยอมรับถึง เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยในชุมชนอะไรเงี้ยค่ะเกือบจะ ร้อยเปอร์เซ็นต์
อืม
ละอ่านพ่อหลวงเขาบอกมาอย่างนี้นะคะ
ค่ะ ดีใจนะคะที่องค์ความรู้ที่สวพสได้ทำงานจากการวิจัยพัฒนาข้าวดอยของสวพสมองไปในอนาคตค่ะว่านี่คือสิ่งที่จะสามารถช่วยไม่เพียงชาวเราแต่จะก้าวไปสู่ชาวโลกสู่ความเป็นซุปเปอร์ฟู้ดได้ไหมคะ
ทุกวันนี้เรากินข้าว ถ้าเราไม่ได้กินข้าวเนี่ย เราก็ไม่แข็งแรงเนาะ ถือว่าเป็นซุปเปอร์ฟู้ดตัวหนึ่งนะคะ โดยเฉพาะข้าวที่มีโภชนาการนี้ค่ะ
ค่ะ อืมอาจารย์คะ พูดถึงอนาคตค่ะ เทรนในการต่อยอดในงานวิจัยข้าวบนพื้นที่สูง จะไปไกลแค่ไหนข้าวดอยจะเป็นอย่างไร วาง position นี้ในอนาคตอย่างไรบ้างค่ะ
ถามว่าเทรนงานวิจัยในระยะต่อไปของเรานะคะ คือเราก็จะมุ่งวิจัยคัดเลือกหาพันธุ์ข้าวที่ใช้น้ำน้อยหรือค่อนข้างทนแล้ง ไม่แน่นะคะ อนาคตอาจจะต้องทนร้อนด้วย ทนโรคแมลงที่อุบัติขึ้นมาใหม่ ซึ่งเราก็ไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้น แต่เราก็จะเอาองค์ความรู้ของเราที่มี คือเรามีฐานพันธุกรรมข้าวที่อยู่ตรงนี้ เราจะคัดเลือกจากตรงนั้นน่ะมาใช้ประโยชน์ก่อน หากว่าเราจะไปปรับปรุงพันธุ์น่ะคงใช้ระยะเวลานานมาก แต่เราก็จะหยิบจากพันธุ์ข้าวที่เรามีอยู่จากฐานองค์ความรู้นะคะ มาใช้ไปพลางก่อน และอนาคตน่ะอาจจะหยิบไปต่อยอดบางพันธุ์ ข้าวบางพันธุ์น่ะอาจจะแบบผลผลิตได้ต่ำนะ แต่ปรากฏว่าคุณค่าทางโภชนาการสูงล่ะ ตรงนี้แหละ เราอาจจะมาทำงานวิจัยต่ออีกว่า แล้วเราจะเพิ่มผลผลิตเขายังไงล่ะ ให้สูงขึ้น แล้วก็ได้กินข้าวดี ข้าวอร่อย เพราะว่าเทรนด์ผู้บริโภคอนาคตอะคิดว่าข้าวอะข้างล่างเนี่ยอาจจะบริโภคข้าวน้อยลง แต่ข้าวนั้นมีคุณค่าทางอาหารน่ะสำหรับตลาดผู้บริโภคข้างล่างก็ได้เงี้ยค่ะ แล้วก็หาพันธุ์ข้าวที่สามารถที่จะตอบโจทย์ทั้งผู้ปลูกและผู้บริโภค ผู้ปลูกต้องการผลผลิตสูง แต่ผู้บริโภคอาจต้องต้องการที่กินอร่อยและมีคุณค่าทางโภชนาการสูงตรงนี้แหละค่ะ เราจะศึกษาต่อไปอีก และอนาคตอีกนิดนึงคือต่อยอดค่ะว่า เมื่อข้าวดีแล้วเราสามารถแปรรูปเป็นอาหารอย่างอื่นได้ไหม สำหรับเป็นอาหารพร้อมทาน เป็น snack แครกเกอร์ หรือว่าเป็นเค้กหรืออะไรต่างๆ เราเอาแป้งข้าวดอยมาทำลองดูไหมตรงนี้อาจจะไปได้ แล้วก็ข้าวเนี่ยอาจจะไม่แค่ทำเป็นผลิตภัณฑ์ของข้าวตรงๆ อาจจะไป matching กับพืชอื่นเช่นชา หรือว่าพืชท้องถิ่นอื่นๆ ก็ได้เป็นการเพิ่มมูลค่ากับข้าวดอยอีกต่างหากด้วยค่ะ
ค่ะเชื่อมั่นนะคะในศักยภาพงานวิจัยของสวพสว่าจะสามารถตอบโจทย์ ในสิ่งที่วันนี้จะปลูกข้าวอย่างไร พอกินประหยัดแรงงานตอบโจทย์ในสังคม วิถีชีวิตที่จะมีผู้สูงวัยมากขึ้นและที่สำคัญคือเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมนะคะ และนี่ก็คือสาระดีๆที่เชื่อว่าเป็นความมุ่งหวัง ที่ประเทศไทยและที่สำคัญคือโลกใบนี้ต้องดูแลร่วมกัน ที่อาจารย์ได้มาแบ่งปันในเรื่องของการ ทำงานวิจัยข้าวของสวพสและได้ช่วยแก้ปัญหาให้ชุมชนบนพื้นที่สูงไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสิ่งแวดล้อมเรื่องของปริมาณคุณภาพของข้าวขอบพระคุณอาจารย์จันจิรารุ่งเจริญนักวิจัยสถาบันวิจัยและพัฒนาพื้นที่สูงองค์การมหาชน
ข้าวดอยน่ะก็คือยังไงก็ต้องปลูกเนาะบนดอย เพราะว่าชุมชนน่ะเขาก็ยังต้องบริโภคข้าวอยู่ละ แต่เราจะปลูกข้าวยังไงล่ะ ให้พอกิน ปลูกข้าวยังไงล่ะ ให้เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม ให้ยิ่งกอบกับปัจจุบันเนี่ยสังคมผู้สูงวัยมาเยอะมากเลย แรงงานทำนาวัยชราเยอะขึ้น
อืม อืม
ดังนั้นเราก็ต้องมีงานวิจัยนะคะ เพื่อเข้าไปปลูกข้าวยังไง ให้หนึ่งประหยัดแรงงานลง และปลูกข้าวต้องเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมด้วย โดยเฉพาะข้าวนาเขาบอกว่าก่อให้เกิดก๊าซมีเทน แต่เราก็จะทำผลงานวิจัยเนี่ยให้เกษตรกรปลูกเพื่อลดมีเทนก็คือข้าวนาน้ำน้อยและยิ่งถ้าไปปลูกในสภาพไร่
อืม
เราจะทำยังไงล่ะ ให้เกษตรกรลดรอบการหมุนเวียนพื้นที่เข้าไร่ ให้เขาสามารถปลูกพื้นที่เดิมซ้ำได้ โดยไม่ต้องไปหมุนรอบพื้นที่ เพราะว่าการหมุนรอบพื้นที่เข้าไร่เนี่ยเขาต้องถางต้องเผาทุกปี แล้วเราจะมีองค์ความรู้ตรงนี้แหละค่ะ เพื่อเขาไปตอบโจทย์ให้เกษตรกร ซึ่งตอนนี้ผลงานวิจัยเราเริ่มที่จะขยายไปเรื่อยๆแล้วค่ะ
Hadi Podcast.
Hardy Podcast ยังมีองค์ความรู้ดีๆที่พร้อมแบ่งปันและนำมาฝากกันในโอกาสต่อไป วันนี้สวัสดีค่ะ
Hadi Podcast.
สวพส มุ่งหมายให้ชุมชนบนพื้นที่สูง มีความอยู่ดีมีสุข ด้วยการวิจัยและพัฒนา สืบสาน รักษา ต่อยอดงานโครงการหลวง ตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง